สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Samsung A10s นะคะ อาการก็คือปุ่มข้างนะคะ มันกดไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ปุ่มด้านข้างที่พูดถึงเนี่ยก็คือปุ่มนี้นะคะนี่ มีปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะ ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะ นี่นะคะ อันนี้ได้ทำการแกะ ตัวปุ่มเก่าออกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้ปุ่มนอกนะคะ มันเสียนะคะ นี่นะคะ มันเลยทำให้กดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมาลองกดดูนะคะ อันนี้เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะ แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงนะคะ ปุ่มลดเสียง นี่นะคะ หลังจากเปลี่ยนปุ่มใหม่ไปเนี่ย ก็จะสามารถกดได้นะคะ นี่นะคะ เสียบ่อยนะคะ พวก Samsung Oppo Vivo Huawei นะคะ นี่นะคะ อาจจะเกิดจากการตกแมลงนะคะ หรือของบางคนเนี่ยใช้งานมาหลายปีนะคะ กดมันแรงๆ กดมันบ่อยๆนะคะ มันก็จะทำให้ปุ่มเนี่ยเสียได้นะคะ นี่นะคะ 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 เรียบร้อยค่ะ สำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนปุ่มนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ